7 ขั้นตอนการล้างมือ ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ ขั้นตอนที่ 6 ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบข้อมือ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น